คุณสมบัติหกอย่างของภิกษุผู้ควรเป็นอุปัชฌายะ ภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์หกอื่นอีก ควรให้เป็นอุปสมบท ควรให้เป็นอุปัชฌายะ ควรให้นิสัย ปกครองภิกษุอื่น ควรมีสามเณรรับใช้คือหนึ่ง มีศรัทธาความเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ สอง มีหิริความละอายต่อบาป สาม มีโอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่อบาป สี่ ปรารภความเพียร ห้า ตั้งสติมั่น หก มีพรรษาครบสิบหรือเกินกว่าสิบ นี่เรียกว่าคุณสมบัติของอุปัชฌายะ เจริญธรรม โม โมฟังธรรมกันลา อียะ